สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับผมคันนี้นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพัน นะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมคันนี้ คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมคันนี้นะครับใส่เป็น กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับผมนี่นะครับขอบกระจังหน้านะครับจะเป็นจะทำเป็นสีดำด้านนะครับผมตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับก็จะทำเป็นสีดำขอบแดงนะครับนี่ ถัดมานะครับผมด้านล่างนะครับจะเป็นกันชนหน้าของ Hamer นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Hamer แท้นะครับผมจะมีคำว่า Hamer สีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Hamer ตรงนี้นะครับ Wildtrak ตัวขับสองนะครับจะมีเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับเซ็นเซอร์หน้าก็ยังใช้งานได้ปกตินี้ นะครับผมก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินจะมีไฟสีเหลืองขึ้นแบบนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่ กันชนหน้า Hamer นะครับผมตัวนี้จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมียางกันกระแทกนะครับเวลาวิ่งนะครับเสียงจะไม่ดังนะครับ ส่วนกรอบป้ายนะครับกรอบป้ายจะสามารถปรับองศาได้นะครับนี่นะครับ นี่แล้วแต่เราเลือกเลยครับแล้วแต่ชอบครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของครอบไฟหน้านะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นไฟหน้าเดิมของ Wildtrak นะครับจะมีไฟ Daylight มาจากโรงงานอยู่แล้วนะแล้วนะครับผมส่วนไฟหน้านะครับจะเป็นไบ แอล อี ดี นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งสอง ทั้งสองเลยนะครับทั้งไฟต่ำและไฟสูงนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับผมจะเป็นในส่วนของสกู๊ปนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ สกู๊ปขนาดใหญ่นะครับจะมีรูปแรดกับรูปม้านะครับสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็จะมีทรงเตี้ยทรงสูงทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับตัวแรดเป็นสีดำเงานะครับนี่ ถัดมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างคันนี้จะใส่เป็นซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนะครับตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับจะเป็นแบบเรียบทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าจะเป็นเว้าแบบ แบบใส่หมุดแต่ว่าไม่ใส่หมุดก็ได้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อลายดอกไม้นะครับขอบสิบแปดนะครับมาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับผมซีรีส์ยางนะครับสองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของบันไดข้างนะครับอันนี้ก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer ให้นะครับ ตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับขึ้นโยกได้เลยนี่ครับรับน้ำหนักได้ร้อยกว่าโลนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของราวหลังคานะครับอันนี้จะเป็นราวหลังคาที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับจะเป็น standard เลยนะครับสามารถยกได้นะครับนี่นะครับ รับน้ำหนักได้อันนี้ก็ร้อยกว่าโลครับ นี่ แล้วก็จะมีติดกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ Wildtrak นะครับแก้มข้างกับกระจกแล้วก็มือเปิดนะครับจะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ ใส่เป็นสีดำด้านตัวหนังสือ Ranger แดงนะครับนี่ ถัดมานะครับด้านหลังนะครับก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะครับนี่ กันรอยขีดข่วนแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะครับนี่ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสามารถเติม บี ยี่สิบ ได้นะครับ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ เติมได้หมดนะครับ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับก็จะถอด sport bar เดิมออกนะครับจะใส่เป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับผมด้านท้ายนะครับเราก็จะใส่ครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ครอบไฟท้ายก็เช่นเคยนะครับสีดำด้านนะครับตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับมาพร้อมกับ เบ้าท้ายปลายดาบนะครับนี่สีดำด้านเช่นกันนะครับผม ส่วน Wildtrak นะครับผมตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลังที่ติดมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับกล้องจะฝังอยู่ตรงโลโก้ตรงนี้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ ดูสวยหรูครับ สติกเกอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ standard จากโรงงานนะครับนี่นะครับคันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนกันชนหลังให้กับลูกค้านะครับเปลี่ยนเป็นกันชนหลังของ Hamer นะครับผมนี่นะครับ Hamer ตัวนี้นะครับผมจะมีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดจะมีสีเหลืองแบบนี้นะครับขึ้นส่วนไฟขาวตรงนี้นะครับจะเป็นไฟถอยนะครับนี่ นี่นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับนี่ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายนะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์นะครับผม Wildtrak ด้านหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับของเดิมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะครับ ฝั่งละสองนะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างครับ Wildtrak นะครับผมเดิมๆจะมี scuff plate มาให้จากโรงงานนะครับผมตัวนี้จะมีไฟด้วยนะครับจะเป็นแสงสีฟ้านะครับนี่นะครับคำว่า Ranger นะครับนี่เบาะฝั่งคนขับนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับนี่นะครับ เดินหน้านะครับถอยหลังยก ลงแล้วก็เอียงนะครับนี่ครับ เบาะหนังนะครับจะเป็นหนังสีดำคาดส้มนะครับแล้วก็เดินด้ายส้มถัดมานะครับผมหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync สามนะครับกล้องตัวเมื่อกี้นะครับก็จะมาออกที่จอแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเราเข้าเกียร์ถอยไว้นะครับนี่ เดี๋ยวถ้าเข้าเกียร์ปกติหรือเข้าเกียร์จอดครับหน้าจอจะอยู่ที่แบบนี้นะครับหน้าจอหลักนะครับ ตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับ ยี่สิบองศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบ
อ่านี่ก็จะเปลี่ยนเป็นยี่สิบองศาแล้วนะครับภายในด้านหลังนะครับผมก็จะมีปลั๊กไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอันนี้นะครับก็สามารถเสียบพวกโน้ตบุ๊กเสียบอะไรได้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ก็เวลานั่งหลังนะครับก็เอาที่จุดบุหรี่แปลงเป็น ยู เอส บี มาเสียบได้เลยนะครับชาร์จไฟชาร์จอะไรได้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นพรมนะครับผมที่แถมมากับ Wildtrak นะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเบาะหนังด้านหลังนะครับนี่ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ